สวัสดีจ้า วันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันที่อ่างทองอำเภอป่าโมกที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณเจ๊แป๋วแววแววแววเอ้ยไม่ใช่เจ๊แหววก๋วยเตี๋ยวโบราณนะจ๊ะนี่ทางเข้าจากข้างในมีที่จอดรถนะแต่ทางเข้ามานี่เข้าลำบากหน่อยนะจ๊ะและนี่หน้าร้านของเขานะจ๊ะ มีของสะสมเก่าๆมากมายเลยนี่จ้ะกิมมิคเขาจะเป็นถ้วยดินเผาน่ารักเชียว รอบๆก็จะมีของเล่นเก่าๆสะสมมากมายเดินชมเดินแวะดูได้เขาไม่ว่ากันนะจ๊ะ ไปดูทีวีสิแหม และนี่เมนูของเจ๊แหววก๋วยเตี๋ยวโบราณมีมากมายชามละยี่สิบบาทถูกถูกและนี่นะจ๊ะเกี๊ยวทอดสั่งมาด้วยนะ บอกเลยว่าอร่อยมากถ้าใครผ่านมาอ่างทองอำเภอป่าโมกก็มาลองสั่งก๋วยเตี๋ยวโบราณเจ๊แหววกันได้นะจ๊ะอร่อยมากไปกินกันนะจ๊ะไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย